โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคขุนแก่เกษตรกร ตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านประภัสร์ โพธสุธน ผู้เป็นเจ้าของนโยบาย ได้นำคณะ กลุ่มเลี้ยง โคขุนวิสาหกิจชุมชน ตำบลท่าซอม2กลุ่ม ครับมีกลุ่มท่าซอม1นำโดยประธานกลุ่ม นายณรงค์ดำสง นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งท่าซอม2นายนพดล นามสกุล
คงสูงครับ
คงสง มาที่แก้วประพันธ์ฟาร์ม อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลของ ผู้จัดการและเจ้าของฟาร์ม คนสวยน้องบิวชนะ
สวัสดีค่ะ
พิงแก้วประพันธ์น้องสาวสุดที่รักของผม
สวัสดีค่ะ
วัตถุประสงค์ที่เรามาในวันนี้นะครับคือกลุ่มสองกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับยังไม่ผ่านการอนุมัติงบประมาณจากธกส.อยู่ในขั้นตอนการยื่นเอกสารให้ธกส.พิจารณาแต่ว่าในเงื่อนไขของธกส.นั้นเขา ให้มาดูวัว และให้ชอบใจหรือไม่กับฟาร์มนี้ ถ้าชอบใจวัวไซส์วัวต่างๆที่ฟาร์มนี้มี ก็ให้ทำสัญญาจะซื้อจะขายกันกับ ผู้จัดการและเจ้าของฟาร์ม พร้อมทำ MOU ว่า เมื่อเรารับวัวคุณไปขายแล้ว ถึงเวลาจับวัวจะ3 เดือน 4 เดือนนั่นก็แล้วแต่คุณต้องจับคืนมา ตามสัญญา MOU กันจะได้หรือไม่วันนี้เรามาตกลงกันเพื่อเรื่องนี้ นะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้ว น้องบิวชนะพิงแก้วประพันธ์นั้น น้องเขาบอกว่า ถ้าเป็นวัวขุนที่ส่งไปจากเขา กินอาหารที่เขากำหนด ในระยะเวลาที่เลี้ยงที่เขากำหนดเขายินดีจับกลับหมดใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
จากกำหนดเอารายละเอียดก็ให้น้องก็พูดเองก็แล้วกัน
เพราะว่าโดยปกติอะค่ะโครงการก่อนที่น่าจะมารับโครงการของธกสได้ทางฟาร์มแก้วพันธ์นะคะสามารถทำโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนกับชาวบ้านก่อนหน้านี้เป็นระยะเวลาไล่รุ่นแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นที่1ถึงรุ่นที่8ในรุ่นที่1นะคะก็จะมีกลุ่มย่อย1 2 3อีกซึ่งเราก็ได้ศักยภาพการทำงานแล้วว่าตั้งแต่2-3 ปีหลังที่เราตั้งใจมุ่งมั่นทำอย่างจริงจังในรูปแบบนี้ค่ะปรากฏว่ามันสามารถไปได้ถึงอย่างเหลือเนื้อที่ที่จะเป็นตลาดใหญ่ส่งหัวออกหัวอ้วนนะคะไม่เพียงพอต่อการส่งมาเป็นช่วงระยะเวลา2 ปีหลังเนี่ยค่ะไม่เคยมีวัวเพียงพอต่อการส่งเลยต่อวันดังนั้นนะคะบิวก็เลยสามารถรับโครงการนี้มาจากพี่ท่านสมภารได้ก็คือเพราะว่าท่านสมภารเสนอมาปุ๊บก็อ๋อมันเข้ากับสิ่งที่บิวเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยสามารถเข้ามาเป็นสิ่งเดียวกันได้ที่สามารถรวมกลุ่มกับธกสกับกลุ่มของ พีพีเขาได้เลยค่ะ
เอาทีนี้หัวหน้ากลุ่มมาดูวัวแล้วมีความรู้สึกอย่างไรเอาพี่ใหญ่ก่อนเอาว่ามา พอใจวัวก็ไหมเนี่ย
พอใจครับพอใจ
ดูดีดูดีที่ดูดีนะวัวหรือเจ้าของ
วัวครับ
<laughs> เอาน้องนพดล
โอเคครับ ภาพรวม ทัวร์คุณภาพก็ โอเคพอใจครับพอใจแล้วก็
พอใจ
การต้อนรับก็ ยินดีขอบคุณขอบคุณ
เอ๊ะทำไมพูดทุกทีหางตาไปทางโน้น
ยินดีค่ะ เดี๋ยวอย่าให้พี่
โอเคครับ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้นะคืออย่างนี้ผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ว่าหลังจากนี้เมื่อทุกฝ่ายยอมรับ
ต้องพาไปแลกวัวก็ได้ค่ะ
กติการ่วมกันแล้ววัวพอใจกติกาเงื่อนไขกับเจ้าของฟาร์มเขาตกลงกันได้ทุกอย่างแล้วเราจะมีการจัดทำ ลงนามใน
ค่ะสัญญา
การซื้อขาย ทำข้อตกลงที่เรียกว่า MOU กันนะครับหลังจากนี้แต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศทั่วไปก่อน นะครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ปัดค่ะพาไปแลกวัวของเราได้ค่ะพาพี่ๆก็เดินแลกวัวได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดินดูวัวได้นะคะเดี๋ยวพี่กดคลิปให้เดี๋ยวพี่จะแล่วาว
คือเลือกไส้วัวเลยก็จะได้รู้ราคาว่าราคาไส้วัวขนาดนี้ราคาเท่าไหร่
พี่สัมผัสภาพพี่ก็แลกวัวได้ค่ะ
ได้
มาไล่ทางเลยอะชิ้นแล้วค่ะที่นี่
มา
นี่ค่ะ
ตัวนั้นเด็กตัวนั้นที่ไม่ต้องจะมาซีซีไม่
ใช่ค่ะซีมื้นใช่ค่ะเป็นแม่ทองสอง รอผสม
เรื่องราคาวัวกับ
รับประกันความใหญ่แน่นอนพอแต่ใหญ่ว่านี่ก็คือต้องเป็นแม่พันธุ์ยักษ์
มันสำคัญ
อีกเกรดหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
มันถูกว่า โดยจริงๆนะโดยท
คลิปนึง
เราซื้อวัวมาเลี้ยงเราซื้อมาแป้งมาเราได้ก็
าง ปฏิบัติอะ
ค่ะ
ต้องเอาเป็นวัวสาย
ไม่ได้แต่ละการนะทางปฏิบัติ
ค่ะ
สมมติว่าเดี๋ยวผม
แต่ว่าเราซื้อมาแป้งมาใต้
อี
ซื้อมาโต้ใต้แป้งได้ไหม
เมื่อสั่งวัวจะก็
วัวได้มาก็ต้องใต้ตับไปว่าวัวได้
วัวเมียไปสักยาวตัวตัว
ไม่มีปัญหาค่ะเพราะมันจะอยู่ในขอบเขตของการเลี้ยงโคอยู่เลยแต่ว่าเราแค่ปรับเปลี่ยนระบบทำให้ระบบมันยาวมากยิ่งขึ้นเพื่อเอาโลกไปทำแม่เอาแม่ไปทำโลกซึ่งเอาโลกเข้าไปเป็นโคขุนในอนาคตเป็นการวางแผนในระยะยาวซึ่งในระหว่างทางเนี่ยเราก็สามารถเอาวัวเนี่ยค่ะลูกวัวขายได้เพื่อได้กำไรเพราะว่าในการเลี้ยงวัวขุนหลักๆของโครงการธกสมีว่าน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ชาวบ้านอยู่ได้ด้วยในความเป็นจริงอะเพราะว่าบางคนเขาชอบที่จะเลี้ยงแม่พันธุ์ปล่อยในป่า
ได้ใช่ไหม ส่วนนี้
ป่ายางในหน้าอะไรพวกนี้ค่ะมี เขาเรียกว่ามีความชอบโดยพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าแค่ต้องการวัวสายพันธุ์ที่ดีขึ้นเพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ต่อไปในโครงการธกสบิวคาดว่าเขาน่า จะมีการแบบเป็นโครงการเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วเช่นเอาแม่พันธุ์มาพบกับเลี้ยงโลกเอาโลกมาเข้าคุ้นน่าจะเป็นการต่อยอดได้
คือว่า เมื่อว่าเรา มีวัวคุ้นอยู่สัก 10ตัวใช่ไหมที่ว่าพร้อมจะขายใน4 เดือน6 เดือนหรือ 3 เดือนซึ่งเราก็มีแม่พันธุ์ไว้ครับ4-5
ค่ะ ค่ะ
ตัวไว้เพื่อขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยบิวว่ามันก็เลยเป็นการวางแผนในอนาคตถ้าว่าเกิดขึ้นได้จริงก็มันจะดีมากคือพี่ก็มีโลกของตัวเอง เช่นว่าภายในผ่านไปปีหนึ่งแล้วชาวบ้านทุ่งที่เสริมแม่วัวก็จะมีวัวเอามาขายพีเขาแทนที่จะเราจะไปหาวัวจากข้างนอกพื้นที่แล้วก็ช่วยสนับสนุนคนในพื้นที่เป็นการระบบหมุนเวียนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำได้
ตัวถ้า
ในอนาคต
คุณพีพี ถ้าว่าเมื่อน้องว่าเมื่อหนึ่งผมบอกว่าตรงนี้นะ
น่าจะทำได้ใช่ค่ะก็เดี๋ยวบิวอาจจะเป็นการพี่อาจจะมีการตกลงทอซ้อในส่วนหนึ่งของการเป็นระบบเพื่อให้มันได้กำไรที่อย่างต่อเนื่องภายใน1
ข้ อแม่พันธุ์
ปีได้เหมือนกัน ตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นระบบเหมือนกันแต่เราเลี้ยงวัวพุทธด้วยเลี้ยงแม่พันธุ์ด้วยเพื่อหมุนระบบให้มันอยู่ได้นานที่สุด
มันในวัว80ตัวบางทีเอาตัวเมียไปตั้งแต่ 20ตัวกัน
ใช่ ได้เหมือนกันค่ะดีมากเลยนะพี่ว่าพอแม่พันธุ์ค่อนข้างราคาสูงหรือว่าค่อนข้างราคาแพงซึ่งจะเป็นการทำให้ตลาดเติบโตไปพร้อมกันหมด
20 ตัว มันว่าวัวคนเรา4 เดือน6 เดือนเราหมุนเวียนไว้ถึงแม่มันเขาขยายไป
เนี่ยคือความจริงที่เกิดขึ้นและน่าจะทำด้วย เพราะว่าณปัจจุบันค่ะพี่เห็นไหมเรานี่จะเลี้ยง เพียงเราจะเลี้ยงวัวขุนในโครงที่แพงมากเพราะว่าด้วยความบ้านเราอะค่ะวัวจะน้อยวัวลูกผสมจะน้อยดังนั้นนะคะอยากให้เกิดแนวคิดเหมือนประธานกลุ่มเนี่ยแหละ เป็นเกิดขึ้นได้เยอะเลยเพราะมันจะช่วยส่งเสริมให้ระบบวัวดีขึ้นในภาคใต้มันเป็นการส่งเสริมทางระบบนะคะไม่ใช่แค่ปลายทางแต่เป็นการส่งเสริมตั้งแต่ต้นทางให้ถูกลักเพราะเมื่อก่อนนะเขาให้โครงการเลี้ยงวัวแม่พันธุ์มาเยอะแต่มันจะจบโดยที่ว่าแม่พันธุ์ไม่มีคนเลี้ยงไม่มีความรู้เลี้ยงแม่พันธุ์ซึ่งกับโลกที่ขายไปราคาค่อนข้างจะต่ำเพราะว่าวัวขุนไม่ได้เกิดขึ้นเยอะที่นะแต่ปัจจุบันเนี่ยวัวขุนเราหาโครงมาจากที่อื่นจะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นถ้าเราพัฒนาให้ไปอยู่ในจุดนี้ได้มันถือว่าเป็นการพัฒนาที่ถูกจุดแต่ว่าต้องใช้เวลาแค่นั้นเองสักปี
การ การการพาผสมพันธุ์ในผสมเทียมกับผสมโดยตรงสมมติว่าผมมีตัวเมียอยู่3 ตัวมีผู้อยู่15 ตัวแต่ว่าตัวนี้ตัวเก่งที่สุดกับว่าเรา
สวยใช่ไหม
ไปผสมเทียมหรือผสมตรงนี้อะไรดีบ้าง
ส้มตรงส้มเทียมถ้าว่าฝีมือคนสังเกตผสมเทียมเราจะได้ลูกรอดที่สวยเลือดลูกนอกซึ่งได้ตามสเปคที่เราต้องการแต่ผสมพอเราต้องขัดพอพันธุ์อย่างนี้ผสมพอก็จะมีข้อดีคือวัวส้มใหญ่ส้มพอจะติดหมดเกือบ 100% แต่ส้มเทียมอาจจะ1
ใช่ใช่ อืม
รอด2 รอดพร้อมกันซึ่งบางทีชาวบ้านคนที่เขาไม่รู้การเลี้ยงสัตว์เป็นสัตว์เช้าส้มเย็นเย็นส้มเช้าแบบเนี้ยค่ะซึ่งบางทีด้วยว่างานภาระของปศุสัตว์เยอะมาสมัยไม่ทันก็เกิดการปัญหาดังนั้นในกลุ่มก็ต้องมีคนที่เก่งและหมุนเวียนระบบกันได้
อย่างน้อย เรามีวัวคุณมา15ตัวใช่ไหมมันต้องมี หนึ่งใน15ตัวมันต้องเลือกวัว
สวย ต้องทำพอพันธุ์ได้ค่ะเหมือนกันค่ะแบบนั้น
ใช่ อืม
ดีเลยทีเดียวแล้วก็คือเป็นสิ่งที่ว่าน่าจะทำตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มโครงการพอเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวปีสองปีจะเร็วมากโครงการนี้จะเดินไปได้เร็วมากดังนั้น
ใช่
ใครที่กำลังมองว่าเพราะว่ามันจะมีบางโครงการที่เขาทำเป็นโครงการแม่พันธุ์โดยเฉพาะก็มีนะคะตอนนี้ก็มีพี่ที่เขาติดต่อมาแล้วทางตามจังหวัดก็ติดต่อมาหาแม่พันธุ์โดยเฉพาะดังนั้นมันสามารถทำได้จริงๆแล้วมันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นได้แล้วก็ดีมากดีมากเลยนะปัจจุบันเพราะว่ามันบิวจะขับไปห้าวัวห้าแม่พันธุ์จากข้างบนจากต้นนครลงมาก็มันก็ง่ายราคาเราก็พูดคุยกันนะเพราะเราซื้อขายกันประจำฝั่งนี้ก็ได้วัวที่สวยขึ้นโดยการปรับเปลี่ยนสายพันธุ์
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
นั่นแหละ
มันว่าคุณดูเองก็สามารถไปซื้อวัวมาพุทธ
ใช่ค่ะใช่ใช่บิวก็สามารถแลกเปลี่ยนกันเลยว่าบางคนกับขายแม่พันธุ์ออกซึ่งเอาวัวโครงข้าวเป็นการแลกเปลี่ยนวัวกันเสียค่าใช้จ่ายส่วนต่างเล็กน้อยๆก็คือแลกไปตามความเหมาะสมกัน
อืม อัตราการกินแม่พันธุ์
กินแค่ชากับเย็น
ที่คลอดลูกไหมกับอัตราการกินของวัวคุณอะไรกินมากกว่ามาถึงแม่พันธุ์วัวกับลูกไหมนะ
วัวคุณ วัวคุณค่ะพอแม่พันธุ์เราจะกำลังการกินให้อยู่แล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องให้อ้วน
ถึงว่าลูกกินนมก็ไม่จำเป็นต้องมาก
ไม่ได้อันตรายแต่เป็นการบำรุงน้ำนมบำรุงโรคหรือโครงสร้าง เนี่
อืม
ยแต่ว่ามันในของเราอะค่ะเราจะเน้นให้กินแบบดิบซีเนี่ยเลยค่ะ